สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ชวนคิดชวนคุยวันนี้นะครับจะ ย้อนไป พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ เป็นเรื่องน่าเป็นห่วงนะครับสำหรับผู้นำประเทศซึ่ง
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้คำว่า blunder นะครับ คือทำอะไรเปิ่นๆพลาดในลักษณะที่พลาดแบบไม่น่าพลาด เป็นเรื่องที่โดยวุฒิภาวะของคนระดับ ผู้นำของประเทศ หรือว่าคนที่มีความสำคัญระดับประเทศครับคนก็จะวางมาตรฐานไว้สูงและคาดหวังไว้สูง แล้วถ้าเกิดว่าไปทำอะไรในลักษณะที่ เสลอ แล้วเสลอแบบนะอภัยไม่ได้เช่นผิดกฎหมาย ผิด ค่านิยมสำคัญสำคัญเนี่ยเขาเรียก blunder พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับ กระทำความผิด ในหลายเรื่อง คุณปูเนี่ยนะครับเขาเรียกเป็น blunder ในลักษณะที่มันเป็น แบบความรู้รอบตัวบ้างหรือว่าอะไรที่มันน่า คอนกรีดอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าประเทศซิดนีย์อย่างนี้นะ มันยังดูน่ารัก น่ารักในแง่ที่ว่ามันก็คงจะไม่ภาษาโลกในแง่ของความรู้คงไม่ใช่เด็กเรียนเท่าไหร่ คงหรือไม่ก็คืออาจจะสนใจเฉพาะสิ่งที่สนใจ นะครับแล้วก็ไม่ได้ดูอะไรบางอย่างซึ่งเป็นเรื่องปกติมนุษย์เราไม่รู้ทุกคนบังเอิญว่าสิ่งที่เราคิดว่ามนุษย์ทุกคนควรจะรู้นั้นเธอไม่รู้อย่างเงี้ย แต่ว่าสำหรับพลเอกประยุทธ์นั้นนะ มันฝังรากลึกมันไม่ใช่แค่ความรู้รอบตัว แต่มันเป็นเรื่องจิตสำนึกนะครับจิตวิญญาณ เป็นเรื่องทัศนคติ และเป็นเรื่องสันดานนะครับสันดานคือนิสัยอันถาวร พลเอกประยุทธ์เป็นคนที่มีนิสัยหลงตัวเอง เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงและเป็นคนที่คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าความเป็นเผด็จการในตัวเองนั้น ได้ถูกหล่อหลอมมาในระบบที่ต้องมีคนฟังตัวเองเพราะนั้นก็จะใช้ลักษณะของการรวบรัดคิดอะไรแบบง่ายๆ แล้วก็เป็นคนที่โพล่งอะไรออกมานะครับนั่นก็เป็นนิสัยพื้นนิสัยของตัวเอง ในปัญหาก็คือว่าวันนี้เขามาอยู่ในตำแหน่งที่เป็นพูดแล้วเป็นตัวแทนของประเทศชาตินะครับแต่ด้วยคนยอมรับไม่ยอมรับไม่รู้ที่แน่ผมคนหนึ่งไม่ยอมรับ แต่ว่าในเมื่อมีอำนาจอยู่ในมือก็ต้องแก้ไขปัญหานะครับต้องทำทุกอย่างให้อยู่ในกรอบที่ประเทศชาติจะไม่เสียหายมากที่สุดแล้วก็ได้ประโยชน์มากที่สุด วันนี้พลเอกประยุทธ์ได้แสดง นะให้เราได้เห็นแล้วว่าการจะบริหารประเทศนั้น คนจะต้องมี ทัศนคติ มีภูมิรู้ มีจิตใจมีความสามารถนะครับ ที่มากพอวุฒิภาวะที่มากพอ ก็เวลาพิสูจน์คนนะครับ คำพูดนั้นสะท้อนอะไรที่อยู่ในใจ เพราะฉะนั้นคนอย่างพลเอกประยุทธ์มันดีตรงที่ว่าเราอ่านไม่ยากแล้วก็วันนี้ก็ทำให้ขบวนราชาธิปไตยนั้นนะครับอยู่ในจุดที่ถูกโจมตีหมดนี่ล่าสุดนี่ก็ไป บังคับไม่ให้ นักศึกษาและอาจารย์เขาจัดงานนะครับ ไปกันใหญ่ครับล่มสลายวินาศกาเลวิปริตพุทธิแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ เราไม่พูดไม่ได้นะครับ ในกรณีที่ไป นะครับ <coughs> ให้ความเห็นเกี่ยวกับ นักท่องเที่ยวสาวและก็ชายหนุ่มนะครับที่เสียชีวิตที่เกาะเต่าสุราษฎร์ธานีนะครับ เป็นเรื่องที่ผิดแบบไม่น่าให้อภัยเลยนะครับผมได้ฟังคลิปเต็มๆไม่ได้แปลว่านะ ท่านผู้นำเนี่ย <laughs> จะมีเจตนาร้ายขนาดนั้น จริงๆก็มองด้วยใจเป็นธรรม แต่ว่านัยยะที่ท่านพูดนั้นน่ะ มันแปลความได้ตามที่ฝรั่งเขาแปลนั่นแหละ นะครับถึงแม้ว่าโดยเจตนารมณ์เนี่ยแกจะเปรยกับนักข่าวไทยแล้วไม่คิดว่ามันจะไปถึงผู้สื่อข่าวต่างประเทศแล้วเขาจะคิดอะไรมากมายขนาดนั้นเขาต้องคิดครับแล้วจริงๆต่อให้ท่านใช้คำพูดนิ่มกว่านี้ มันก็สะท้อนจิตสำนึกของท่านว่า ท่านมองว่าการข่มขืนตรรกะของท่านมันห่วยมาก การข่มขืนนั้น นะเป็นเพราะว่าผู้หญิงไปยั่ว การข่มขืนนั่นเป็นเพราะว่าผู้ที่ถูกข่มขืนหรือผู้ที่ถูกฆาตกรรมนั้น นะครับไปอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ณเวลาที่ไม่ควรอยู่ นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวการชมเดือนชมดาวนะครับแล้วการที่เขาไปมีใช้เวลาส่วนตัว เป็นเรื่องที่นะครับปกติในสังคมที่เขาเจริญแล้วใครจะไปก้าวล่วงไม่ได้ที่สำคัญที่สุดเนี่ย พลเอกประยุทธ์นั้นไม่เข้าใจในเรื่องของหลักสิทธิมนุษยชน ว่าร่างกายของมนุษย์นั้นความสันตินะการมีสวัสดิภาพการได้รับความคุ้มครองการไม่มีใครมาลุกล้ำกล้ำเกินการสามารถจะเดินเหินไปไหนก็ได้ทำอะไรเวลาไหนก็ได้สิทธิเสรีภาพพื้นฐานเหล่านี้เป็นสิ่งที่สังคมโลกเขาประกันเอาไว้ เป็นสิทธิมนุษยชนขอให้พลเอกประยุทธ์ไปอ่านปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน30ข้อนะครับ30ข้อไปอ่านซะ สิ่งที่ท่านทำนั้นขัดกับหลักนี้อย่างชัดเจนและความเชื่อของท่านหลายส่วนนั้นมันขัดกับหลักสิทธิมนุษยชนท่านไม่มีความรู้เรื่องสิทธิมนุษยชนเลยจิตสำนึกของท่านไม่มีเลยท่านเอาสำนึกและสันดานของการเป็นนักรบการเป็นทหารซึ่งมองแต่เรื่องศัตรูกับเรื่องของการจัดการการหาวิธีทำลายหรือว่าควบคุมนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ท่านไม่สามารถจะเรียนรู้ได้ผ่านระบบของทหารแต่ไม่ได้แปลว่าท่านเปิดใจมาเรียนรู้ไม่ได้ปัญหาคือท่านเนี่ยโดยสันดานการใช้อำนาจ ท่านเมินเฉยต่อสิ่งเหล่านี้ <coughs> การล้อมปราบประชาชนเมื่อปี 2552 2553 เป็นฝีมือและการวางแผนโดยกลุ่มคณะทหารซึ่งท่านได้มีส่วนเกี่ยวข้อง การฆ่าพี่น้องตายที่ถนนอักษะท่านมีส่วนเกี่ยวข้องเต็มๆการกระทำอย่างนั้นต่อผู้ชุมนุมซึ่งเขามีสิทธิทางการเมืองซึ่งก็อยู่ในปฏิญญาสากลวิทยาศิลปชนแล้วก็อยู่ในรัฐธรรมนูญไทยด้วย นะท่านอ้างความ จงรักภักดีและความมั่นคงของชาติซึ่งนะครับ สำหรับประเทศไทยนะได้ แต่จริงๆแล้วถ้าท่านไปดูนะ ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนั้นข้อ30เขาพูดไว้ชัด คุณจะสร้าง นโยบายสร้างเงื่อนไขนะครับหรืออำนาจใดๆในการมาบั่นทอนสิทธิโดยพื้นฐานเหล่านี้ซึ่งเป็นสิทธิมนุษยชนนั้นไม่ได้ พลเอกประยุทธ์ต้องเรียนรู้เยอะนะครับ แต่ว่าอย่างว่านะครับนะเขา ประเทศไทยเผด็จการนะครับเราจะไปหวังอะไรได้มันก็ยัดตัวเองขึ้นมาแล้วก็เป็นเผด็จการที่กษัตริย์ภูมิพลเลือกใช้ซะด้วยนะครับราชวงศ์เขาเลือกใช้ ก็วันนี้ก็คุณทำกรรมใดไว้มันก็จะต้องตามสนอง แล้วก็จะมาแก้ตัวตอนหลังว่าที่พูดไปเนี่ยไม่ได้มีเจตนานะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะมนุษย์เราเนี่ย ถ้าเป็นผู้นำระดับอย่างนี้เนี่ยปากพล่อยไม่ได้ นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนี่ไม่ใช่ปากพล่อยมันเป็นสิ่งที่มาจากจิตใจของเขาเอง พลเอกประยุทธ์เป็นคนที่คิดตื้นมากคิดเป๊ะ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 นะครับถ้าให้ทำงานในเรื่องนักเลงเรื่องการบังคับคนให้จัดสินค้าแล้วใช้อำนาจต้องทำไม่ทำไม่ได้อย่างเงี้ยโอเค แต่ถ้าบริหารประเทศเนี่ยในลักษณะอะไรที่มันลึกซึ้งซับซ้อนทำไม่ได้ ถ้าต้องให้สื่อสารในประเด็นที่จะต้องมองรอบด้านทั้งทางด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคมวัฒนธรรมการต่างประเทศนะครับ ทำไม่ได้ไม่มีความลึกซึ้งพอประเทศไทยวันนี้ตกต่ำสุดๆแล้วจะมีนายกที่ สติปัญญาต่ำๆแล้วก็วุฒิภาวะทางอารมณ์ต่ำๆอย่างพลเอกประยุทธ์ก็คงไม่แปลกใจ เพราะว่าไล่กันตั้งแต่ผู้ประมุขสูงสุดมานะครับสติปัญญามันไม่เหลือแล้วนะครับวินาศกาเลวิปริตพุทธิ วันนี้นะท่านฟังสิ่งที่พลเอกประยุทธ์พูดฐานะที่เป็นผู้นำนะ ไว้วางใจกันเหลือเกินนะเรียกร้องให้มาทำหน้าที่ โดยกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งและเขาเชื่อว่าเขาเป็นคนฉลาดนักหนาช่วยกันสนับสนุนเรียกร้องเต็มที่วันนี้ประยุทธ์ได้แสดงอะไรออกมา วันนี้ผมจะนำคลิปของน้องโรสนะครับ ซึ่งเธอได้อัด จริงๆนะอัดคลิปแล้วก็อัดพลเอกประยุทธ์ด้วยในภาษาของเธอ ถึงภาษาของน้องโรสจะเป็นภาษาที่มีนะ อวัยวะเพศอะไรออกมาเวลาไปใช้กับเจ้าก็มีคนเกลียดชังเธอมากมายว่าไม่เหมาะสม แล้วก็ที่จริงก็ในลักษณะอย่างนั้นผมเองก็ไม่ได้ส่งเสริมนะครับ ก็พยายามจะเตือนกันอยู่แต่ว่าหลายท่านก็เขาก็บอกน้องโรสเองก็รู้ว่านั่นคือสไตล์ของเธอคือวิถีทางของเธอซึ่งเธอก็ไม่ได้ไปทำร้ายใครไม่ได้ไปฆ่าใครให้ตายแต่มันเป็นลักษณะเรียกร้องนะให้คน นะครับได้มาสนใจแล้วก็ฟังเนื้อหาสาระที่ซ่อนอยู่ผมก็จะเชิญชวนพี่น้องอย่างนั้นมองข้ามในเรื่องของภาษานะครับ บางตอนก็อาจจะตลกตลกกับเธอไปด้วยบางตอนฟังแล้วก็อาจจะขัดหูแล้วไม่ค่อยตลกเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่ว่าลองไปฟังเนื้อหาสาระนะครับบางครั้งเนี่ยคนที่พูดด้วยคำอย่างเนี้ยอย่างเรื่องอวัยวะเพศเรื่องอะไรต่างๆแบบน้องโรสนั้น กลับสะท้อนถึงภูมิปัญญาและวุฒิภาวะทางความคิดมากกว่านายกที่อ้างว่าเป็นนายกคนดีนายกที่ทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองคนอื่นทำไม่ได้เขาเป็นคนเก่งคนกล้ามากู้ชาติแล้วก็ใช้พระราชอำนาจเหยียบย่ำหัวคนไทยจัดการกับประเทศทั้งประเทศลองไปฟังน้องโรสนะครับว่า เธอพูดอะไรไว้ กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
ก็สวัสดีนะคะ พี่น้องที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็พี่น้องที่อยู่ยังต่างประเทศทั่วโลกนะคะ วันนี้เราก็จะมาขอพูดเรื่องไอ้พลมงเอกประยุทธ์จันทร์โอเชียนะคะ ที่มันปากหมาปากสุนัขนะคะ มากล่าวหาว่าน้องฮันน่าตายเพราะว่าใส่บิกินี่นะคะ แหม อีคุยทอกดอกทอง กูจะบอกอะไรมึงให้นะไอ้เหี้ย ถ้าเผื่อเกิดเป็น ไอเมียฟ้าชายหม่อมแหกนะ ไอรัศมีเห็นหมีน่ะนี่ฮะนะบิกินี่ก็ไม่ใส่ นะ ถอดเสื้อถอดผ้าออกใส่ตะปิ้งน่ะ จัดงานวันเกิดมาอีฟูฟูน่ะ ตรงริมสระนะมึง แล้วก็ให้ข้าราชบริพารนะทหารเห็นหีเห็นนมอย่างนั้นน่ะ มันสมควรจะโดนข่มขืนไหมไอ้เหี้ย นะ อย่างอีพลอยไพรินเนี่ยนะมีรูปดูดคุย รูปโชว์หนองโพ รูปแหวกหีอย่างเงี้ย มึงสมควรจะให้ทหารทั้งกองทัพเนี่ยไปเย็ดมันไหม นะ แล้วก็อีองค์หญิงบัว อุบลรัตนราชกัญญานะอีเหี้ยจะ70 ปีแล้วแม้ใส่ชุดแม่งสั้นเท่าหีน่ะพอก้มทีแม่งนะ เห็นหมดข้าราชบริพารข้าราชการทหารตำรวจ เห็นกุงเกงในน่ะ มันสมควรที่จะโดนเย็ดข่มขืนลงแขกบ้างไหมไอ้ประเยศ ฮะ ก่อนมึงจะปากมาเห่าหอนมาว่าน้องแฮนนาเพื่อนร่วมชาติของกู มึงใช้สมองคิดบ้าง คิดบ้าง คิดบ้าง นะจะบอกให้ หน้าตาน่ากลัวทำตัวสัตว์หมานะมึงน่ะ ตาก็ไม่สามัคคีกันตาเหล่ตาเขตาพิการนะจิตใจยังพิการอีกไอ้เหี้ยนะ และถ้าลูกสาวมึงนะอีดอก อีลูกทวินของมึงน่ะ อีลูกแฝดนรกของมึงน่ะนะ ถ้ามันใส่กางเกงขาสั้นเนี่ย แล้วมันโดนข่มขืนเนี่ยมึงจะออกมาพูดว่ายังไงบ้างอีดอกเพราะว่าน้องเห็นหน้านะตอนเขาตายเขาก็ไม่ได้ใส่บิกินี่นะอีเหี้ยกูเห็นเขาใส่กางเกงขาสั้นอีเย็ดเป็ดนะพูดจาเห่าหอนออกมาได้มึงระวังนะเดี๋ยวประเทศใหญ่ๆเขาจะชุมนุมกันเนี่ยเพราะความปากหมาปากไพร่ปากสุนัขของมึงระวังเขาจะเอาขีปนาวุธมายิงควยมึงยิงตามึงจะตายเลยอาจจะตาบอดเหมือนพ่อมึงไอ้บินบาลาบอดภูมิหน้าหิมาวก็ได้นะระวังปากระวังคำไว้บ้างนะไอ้นายกโจรนะนานาอารยประเทศนะเขาไม่ปลื้มมึงหรอกจะบอกให้นะนอกจากจะมีใบหน้าแล้วก็ มีลูกตาที่อุบาทชาติชั่วอัปรีจันไรนะไม่สมประกอบแล้วมึงยังสมองในรอยหยักน้อยก็เส้นมาม่าอีกกูขอบอกไอ้กล้วยโถ แม้เห่ามาได้นะถ้ามึงไม่ออกมาขอโทษนะครอบครัวของน้องฮันน่าหรือว่าไม่ออกไปชี้แจงนะให้ สถานทูต อังกฤษในประเทศไทยนะ ให้เข้าใจว่ามึงพูดหมายความว่ายังไงถ้ามึงไม่ออกไปกราบตีนเขามึงระวังขีปนาวุธกูพูดได้คำเดียวและมึงระวัง นะต่างชาติเขาจะส่งหน่วยคอมมานโดไปทะลวงขี้เมียมึงมึงระวังด้วยไอสัตว์ได้ข่าวว่ามีเมีย 2-3 คน 4-5 คนอีดอกเอาเงินภาษีประชาชนนะไปให้เมียแต่ละคนพยายามจะขนออกมานอกประเทศนี่แต่ออกมาไม่ได้นะเพราะเขาสกัดไว้หมดแล้วนะน้ำหน้าอย่างมึงอ่ะถึงจะเป็นนายกแต่ต่างประเทศเขาไม่ให้มึงออกมานอกประเทศจำเอาไว้ เพราะมึงเป็นโจรมึงเป็นกบฏมึงเป็นตัวเหี้ยนะ มึงเป็นสัตว์เดรัจฉาน ประชาชนคนต่างประเทศ นานาอารยประเทศน่ะประชาคมโลกเขาถึงไม่ให้มึงออกมาเข้าใจไหมมึงจะทำเป็นกลางเห่าหอนก็ได้แต่ในทุยแลนด์แต่ออกมาไม่ได้ออกมามึงก็เป็นหมาขี้เลื้อนนะต่างชาติเขาก็ยำตีนมึงจำไว้ด้วย ก่อนเห่าหอนอะไรคิดหน่อยสัตว์นะหน้าตาก็เหี้ยอยู่แล้ว ยังจิตใจสันดานต่ำอีกอีควยนะอีสถุน นะอีดอก แม้ส่งลูกไปเรียนออสเตรเลียไม่ได้ความซีวิลงซีวิไลมึงคนเข้าไปเดินชายหาดอ่ะมึงจะให้เขาใส่ชุดเกราะเลยอีดอกนะอีเหี้ยอีควยประเยะ แม้พูดจาหน้ากระทืบจริงๆนะมาอยู่ใกล้ๆกูนี่กูกระโดดถีบตาบอดมันพ่อมึงเลยอีดอก นะ มึงมีสิทธิ์มึงว่าอะไรคนก็ตายไปแล้วแทนที่จะแสดงความขอโทษแสดงความเห็นใจแล้วก็จะแสดงความรับผิดชอบออกมา immediately นะมึงเสือกเห่าหอนไปว่าไปโทษน้องฮันน่าเขาอีกนะอยู่ใกล้ๆนี่กูจะส้นตีนตบปากมึงเลยจะส้นตีนต ตบตาให้มึงเป๋ให้มึงส่อนไปเลยนี่ควยประเยกมึงจำเอาไว้นะมึงอย่าเห่าหอเลยผิดผีชาวต่างชาติเขาจับตามึงอยู่ระวังเขาทนไม่ไหวนะมึงเขาส่งหน่วยคอมมานโดไปยิงกับบ้านมึงเลยจะบอกให้